คนเยอะปะ
จริง แค่ขับรถลงน้ำไอ้เหี้ยแค่ขับรถลงน้ำอะ
ว่าปะเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนลงน้ำปั๊บรถอะ
เนี่ย
หนีกันมาได้ยังไง
มีป่ะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครบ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 เอาเลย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 
เอ้ามันกดออก
โพล่าโพล่าโพล่า
เธอมันกดออก มันกดออกไปคนหนึ่งอะไม่ครบเลย
ครบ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 
ไหนครบ มันออกไปแล้วคนหนึ่งนะ
ไม่ตรงพุ่มไม้คนนึง
ไหน
ตรงพุ่มไม้คนนึงตรงพุ่มไม้คนนึง
บูบุกอ่ะ
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก ไม่ทันเราไม่ทันเราไม่ทันหรอก
ไม่ทันขับไปก็ตาย
ไม่ทันไม่ทัน
เมื่อกี้มันมีคนดิสออกไปด้วยอ่ะ
เสียเวลาเปล่า
คือแบบพอเราเข้ามาปุ๊บกดออกเลยอย่างงี้ได้เหรอวะ เอ้าแล้วทำไมคนมันมีแค่สองคนอะเธอ
สามสี่สี่มีในพุ่มไม้ตัวนึง
อยู่ไหนอะค่ายัง
อยู่ในพุ่มไม้ข้างหลังอ่ะโหลเมื่อกี้มีคนดิสออกด้วยนะครับ
แล้วแต่เมื่อกี้เขาเห็นนะเว้ยโกโป
เมื่อกี้มันมีคนดิสออก ไม่เธอ เธอดูเขานะ มันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
นี่ นี่
อ๋อ
อยู่ข้างหลังนี่
นี่หนึ่งนี่หนึ่ง แล้วตรงไหนอีก
แรกครบห้าคน
ใช้เสียงจริงซะมั่งเดี๋ยวคนไม่ชิน
แล้วมันดิสไปออกคนนึง
สองคน
จนยังไม่ชินเลยพี่
คนหนึ่งไปไหน
เอาจริงนะตอนนี้คนไม่ชินเสียงปกติกูหมดแล้วอะ
ออกไปคนหนึ่ง
ใช้แต่แอปจนแบบนั่นอะ
แต่มันต้องห้าไงเธอ
ก็มันดิสออกอะให้ทำไง
ดิดออกสองเหรอ
หนึ่งตอนแรกครบห้า
ไม่ทันหรอกว่าเสียเวลา
ตอนขี่เข้าไปเขาขี่เข้าไปข้างเชนข้างในเลย
มันเจอตัวอ๋อนี่ไงอีกหนึ่งเป็นสี่แล้วก็อีกดิดออกหนึ่งเป็นห้า
ว่าไงโซนิก
reset รวมโรงเรียน